ครับคุณแม่ครับมาจากไหนครับผม
จากขอนแก่นค่ะ
จากขอนแก่น
ใช่ค่ะ
ขับรถมาเอง
ไกลเลยขับรถมาเองกับลูกสาว
คุณคุณแม่ขับหรือลูกสาวขับ
คุณแม่
ขับแล้วใครเจอ TikTok ครับ
แม่แม่เล่น TikTok ชอบดู
แม่เจอ เหรอ อ๋อแล้ว
ชอบดูแล้วเป็น FC
อ๋อเป็น FC ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ FC ตัวยง
เอาเอามาเยอะไหมครับ
มาเยอะค่ะ
เอามาเยอะอยู่นะครับแล้วมาที่นี่เห็นเห็นตัวจริงเห็นทีมงานเป็นไงบ้าง
ค่ะ คือรู้สึกอ่าสบายใจ
สบายใจก่อนก่อนมากลัวไหม
ค่ะ ก็ก็กลัวอยู่
กลัวอยู่ อ่ะเดี๋ยวโดนโอเค กลัวว่าจะมีจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะเพราะมันไกลกังวลว่าเรามาแล้วจะเจอ
อืม
แบบ
อ่ามิจฉาชีพนู่นนี่นั่นนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
โอเคมาถึงร้านแล้วเอามาเยอะพอสมควรนะ
สะสมมา
อ๋อ
สะสมมาตั้งแต่รับราชการครั้งแรกมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
อ๋อสะสมมาตั้งแต่รับราชการครั้งแรก ครับผมเดี๋ยวผมจะแยกประเภทให้นะครับ
ค่ะ
อขอเช็คก่อนว่าทุกอย่างเป็นทองไหมก็เป็นทองนะครับเป็นทองอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าทองหรือเปล่านะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะครับก่อนมาคิดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยก็คือมาตรงนี้ก็คือ
มาก็คือไว้ใจค่ะค่ะวัด
วัดกันเลย วันนี้นะครับเรามาวัดกันนะครับว่าคุณแม่นะครับจะได้กลับไปนะครับสักกี่บาทจากที่เราเอ็กซเรย์กันมานะครับ
ค่ะ
มีหลายเปอร์เซ็นต์มากๆนะครับมีหลายเปอร์เซ็นต์มากๆมีเก้าสิบเก้ามีแปดสิบมีเจ็ดสิบนะครับมีเจ็ดสิบสามเดี๋ยวเจ็ดสิบสามเนี่ยผมมารวมกับเจ็ดสิบเลยแล้วกันเพราะว่าไม่ต่างกันมากนะครับแล้วก็โทนนี้จะต่ำนะครับมีโอกาสใกล้เคียงเป็นนาคเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะถือว่าห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะครับอืมตอนเอ็กซเรย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจ
ก็โอเคนะ
ใช่
ถือว่าได้รู้ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ได้รู้ไปด้วยว่าทำทองเราทำทองมันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราไปซื้อทองส่วนใหญ่แม่ก็ไปซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่า ทองเขาบอกใช่เขาบอกว่า
ทองอะไร เขาบอกยังไงก็อย่างนั้น
ก็ใช่ค่ะก็ซื้อตามราคา
อืม ครับผม
อันนี้ก็ซื้อตามราคาที่ที่ร้านทองขายให้
อืมใช่ไหมครับอย่างปีเสียนะครับแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะเบานะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะครับอันนี้จะเราจะไม่ตัดแล้วเราก็จะบวกให้ด้วยนะครับอ่าผมประเมินออกมาแล้วนะครับขั้นต่ำนะครับแต่ว่าอ่าอันเนี้ยการที่ผมประเมินนะครับเราไม่รู้ว่าน้ำหนักทองที่มีอยู่จริงอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะประเมินให้คุณแม่ตัดสินใจก่อนว่าจะเก็บชิ้นไหนไหมจะขายชิ้นไหนไหมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ราคาที่ผมประเมินเนี่ยส่วนใหญ่ผมประเมินต่ำให้ก่อนอ่าถ้ามันไม่ถึงเนี่ยมันก็อาจจะเสียความรู้สึกได้นะครับเราประเมินต่ำเพื่อที่จะให้คุณแม่ตัดสินใจว่าอืม
ค่ะ
ราคานี้ก็พอใจแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผลที่ออกมาเนี่ยตรงนี้ยังไงก็จะออกมาตามน้ำหนักอยู่แล้วแล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ผมประเมินออกมาที่ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับถ้าคุณแม่นี่ประเมินมาเป็นกองให้นะครับเป็นเป็นส่วนให้ถ้าคุณแม่อยากจะหยิบชิ้นไหนออกหรือว่าอะไรก็ได้นะครับลองเช็คพิจารณาดูก่อนนะครับ
ได้ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับราคานี้
ก็โอเคค่ะ
ก็โอเคใช่ไหมครับตอนนี้นะครับก็ ออกมาแล้วนะครับเราแกะออกมาแล้วกับภารกิจที่ผมประเมินไว้ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน บาทถูกต้องไหมครับก่อนมานะครับจากขอนแก่นคิดว่าเราจะทะลุไปถึง แปดหมื่น ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยก็อยากให้ทะลุเนาะเพราะว่าด้วย
ค่ะอยากได้ให้
ด้วยน้ำหนักทองเนี่ยอืมแต่อันนี้จะเบานะแต่อันนี้ดูหนักนะนะครับดูหนักเปอร์เซ็นต์สูงจะหนักเราแยกโซนมาให้แล้วนะครับพระนะครับทั้งหมดผมคืนให้นะครับแล้วก็เพชรพลอยต่างๆผมคืนให้นะครับนะครับเอาไว้บูชาต่อได้นะครับก็เรามาดูน้ำหนักกันนะครับชุดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ สิบหกจุดเจ็ดเก้า คุณแม่เชิญไปดูการหลอมนะครับ มาเห็นการหลอมแล้วรู้สึกยังไงเหมือนใน TikTok ไหม
เหมือนเลยค่ะ
เหมือนเหรอ
ค่ะ
ตื่นเต้นกว่าไหม
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นแล้วมันอะไรอะความสุขทางใจเพราะเราเราชอบเราชอบอะที่คุณมโนทำไง
<laughs> ครับ
ค่ะมันก็เลย
ก็ดูบ่อยด้วยใช่ไหม
วัน <laughs> ที่ก็ดูถ้าไหนไม่เรียนใหม่ๆก็เรียนเก่ามาดู
ดูทุกวันดูทุกวัน อืมก็ได้ได้เห็นความสุขของแต่ละคนที่มาด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่
นะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นปิเสียนะครับ ที่เอามานะครับ ก็คืออ่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ทองที่สูงนะครับ เห็นไหมครับว่าก้อนมันเล็กมากนะครับคุณแม่สังเกตดูนะครับ ว่าก้อนจะเล็กมากนะครับเอ่อ
ค่ะ
จะจะบอกว่าเม็ดถั่วเขียวสองเม็ดโดยประมาณนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาใส่ลงไปนะครับ ก็คือเพ่งแซที่จะช่วยจับทำความสะอาดนะครับ ให้ทองเนี่ยสะอาดขึ้น
อ๋อ
สังเกตว่าทองเนี่ยจะเป็นเม็ดใสๆขึ้นนะครับเม็ดใสๆขึ้นก่อนที่ช่างเขาจะเทลงรางนะครับ
ค่ะ
ได้เห็นกับตา
ได้เห็นกับตา
ครับเสร็จเรียบร้อยออกมานะครับ ได้จับหรือยัง
อย่าง
ลองลองจับจับสัมผัสดูครับ
อืมอืม
หนักไหม
ค่ะ
หนักอยู่นะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
เพิ่งเคยเห็น
เพิ่งเคยเห็น
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่จุ่มกรดเนี่ยทองพวกนี้จะเป็นสีดำนะครับ จะไม่ได้เหลืองเหมือนทองคำแท่งนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะว่าด้วยเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาไม่ได้สูงถึง เก้าสิบหกจุดห้า
ค่ะ
นะครับ ด้วยเขามีเงินกับทองแดงเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เราเราก็อาจจะเคยได้ยินว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟก็คืออ่าเขาโดนถ้าเป็นทองที่บริสุทธิ์อ่ะโดนแล้วมันจะไม่ดำนะครับ แต่อันนี้เขามีเงินกับทองแดงอยู่ในนี้เยอะ แต่ทำไมเราเราถึงต้องจุ่มกรด
ค่ะ
เพราะว่าจะให้ทองคำของเราเนี่ยสะอาดขึ้นนะครับ สะอาดขึ้นเพื่อที่เราจะเอาไปเอ็กซเรย์ได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็คิดเงินให้กับคุณแม่ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ เราไปเอ็กซเรย์กันครับ
ค่ะ
ก็เรามาตรวจสอบหลังหลอมกันนะครับคุณแม่ดูนะครับ ก็ใบออกมาแล้วนะครับจากอันเดิมนะครับแม่
ค่ะ
ยี่สิบจุดแปดหนึ่ง เหลือ ยี่สิบจุดสี่หก นะครับสิบหกจุดเจ็ดเก้า
ค่ะ
เหลือ สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ หกจุดสองหก เหลือ ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามจุดหนึ่งห้า เหลือ สามจุดศูนย์สี่ นะครับ ก็ถือว่าในกระบวนการหายไม่เยอะนะครับ หายไม่เยอะด้วยเศษเทียนแล้วก็คราบแป้งต่างๆนะครับ ลุ้นไหมครับคุณแม่
ลุ้น
ลุ้นเหรอ ลุ้นว่าจะสำเร็จไหมนะครับภารกิจจาก
ใช่
หกหมื่นสองพัน นะครับ อยากให้ได้ถึง
ค่ะ
เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ ออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ออกมาราคานี้เลยครับ ราคานี้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคไหมครับ ได้เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
โอเคค่ะ
บาทนะครับ อันนี้เราตัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนะครับ
ค่ะ
ในกระบวนการทำนะครับ
ค่ะ
คุณแม่พอใจไหมครับในราคานี้
ก็พอใจ
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วบอกความรู้สึกหน่อยครับ เป็นไงบ้างมาจากขอนแก่น
ก็ก็ดีใจ ดีใจค่ะแล้วก็คือ
ดีใจ
เหนือสิ่งอื่นใดเราไม่คิดเรื่องเงินเรามีความสุขในการมาดู
โอ้เหรอครับ
เป็นการซื้ออะไรความรู้มันเป็นความสุขของแม่ที่แม่ดูทุกวันได้มาเห็นจริง
อืม ได้มาเห็นจริง
ใช่เรื่องเรื่องอันนี้มัน
เรื่องเรื่องอ่าตัวแปรที่ออกมาไม่เท่าไหร่เนาะแต่เราสิ่งที่เราได้คือความรู้แล้วก็
ไม่ไม่เท่าไหร่ ความ ความรู้แล้วก็ความสุขทางใจ ของคนแก่คนหนึ่งที่อยากดูแบบ
อืม
จริงๆอ่ะเพราะแม่ดูดูทุกทุก
<laughs> ว่ามัน ดูทุกคลิปเลยเหรออ๋อ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ ก็ก็ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ทำนะครับ ก็ก็จะเป็นการช่วยเหลือได้หลายได้หลายคนด้วยนะนะครับบางบางท่านเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเรื่องทองคำเลย แล้วก็เอาไปขายเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะควรได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ใช่
เป็นการซื้อเหมาขายเหมากัน
ใช่
แต่อันนี้เราซื้อตามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่
แล้วก็เราก็ทำกระบวนการทุกอย่างให้เห็นถูกต้องไหมครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ใช่
ก็ขอบคุณมาก ผมว่าจะคุ้มค่านะครับที่มาจากขอนแก่น
คุณค่าคุณค่ามากเลย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเงินสดหรือเงินโอนครับ
เอาเงินโอนค่ะ
เอาเงินโอนนะครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ